ที่ตักปลา อ้าวขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาเอ้ยเอ้ยไปไหนอะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ปลาซิวมาครับนี่สดๆเลยครับเพิ่งเก็บมาครับ มื้อนี้ทำเมนูครับ สิหมกปลาซิวนะครับ ปลาทองเอาขี้ออกโอ้มีแต่ไข่เลยมัน นี่เอาใบตองกล้วยมาครับ ปลาซิวลง หั่นตะไคร้ นี่ปรุงรสแล้วครับรสดี ผงนัวจักหน่อย น้ำปลานี่ครับต้นหอมตะไคร้ลงเลยครับหัวหอม นี่ครับอีตู ผักชีลาว ห่อเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวเสียวไปย่างไฟครับพี่น้องครับ ไปเลยครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยแล้วยกออกโอ้โหฮ้อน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 โอ้ นี่ครับเรียบร้อยครับนี่แกะกระดาษฟอยล์ออก เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับโอ้หอมหอมห่วยๆเลยครับพี่น้องครับนี่แหม จังแท้พี่อู้หอมหอมครับไปซิมกันเลยครับพี่น้องครับ
มาครับบัดนี้ กินหมกหมกปลาซิว เออโอ้ย มาครับพี่โอ้ อืมลูกโดด คุยลูกโดดก่อนเลยครับนี่ แม่ม อืม อู้หอม อืมหมกปลาซิว โอ้ขางบางหัวเราะจังเลยวะ อืม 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 หมกปลาซิว ใส่ผักชีลาว ผักอีตู้ครับพี่น้องครับ จะอู้หอนหอน อืม เห็นอำลำ อืม จังจังจังแห้ง ใส่ลูกโดดข้างใดบ้าเนี่ย อืม สุดยอดครับพี่น้องครับ